ทำ บุญพระป่านะครับ น้องกันกับทางด้าน นกน้อย ไปทำการช่วงนั้นสิบปีครับคู่นี้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่ ตอนนี้เขาเป็นสาวเต็มตัวครับ สำหรับนกน้อยนั้นนิตยสารเฟสครับ นะเกี่ยวกับเรื่อง คนสวยของวงการกีฬาครับ นะเพิ่งจะไปถ่ายทำมาครับ นะส่วนครูกันนั้นก็แยกกันไปตามวาระหน้าที่ครับ นะครูกันนั้นเขาก็ได้ไปบรรจุ นะโดยอาศัย กีฬามวยของเรานี่แหละครับ หันหนีไปทางเรื่องของการศึกษา นะไปเรียนเอกวิชาพละศึกษาจบป.ตรีมาสอบบรรจุ นะครับได้ แล้วก็ไปบรรจุที่จังหวัดชัยภูมิครับ มาดูคุณครูกับ ดารานิตยสารครับสู้กันครับ ใครชอบคุณครูก็ไปหาทางด้าน นะ คุณพ่อก้าครับ นะพ่อก้า นะ ส่วนคนที่ชอบดาราก็พ่อจอยครับ เลือกเอาครับดารากับครูครับนี่แหละครับ ความสวยงามผมบอกแล้วว่า นะน้องๆก็ดูครับนี่คือ ในยุคนี้ก็คิดว่าสองคนนี้แหละไปเป็นตัวแทนของชาวไทย ได้ไม่อายครับ นะน้องกันนะนี่ก็ไปออกทางช่องเจ็ดสีแล้วสองครั้งครับ นะแล้วก็ไปต่อยชิงแชมป์ นะรุ่น สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมของสมาคมมวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทย วันนั้นครับไปแพ้ยกสุดท้ายหวุดหวิดครับไปแพ้กับเพชรน้ำงาม นะโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ครับ นะจากนั้นก็มาชกกับทางด้านนักชกต่างชาติอีกสองคนที่ทางช่องเจ็ด ยังไม่เคยแพ้ครับ นะส่วนทางด้านน้ำเงินครับนกน้อยนั้นก็ ต่อยอยู่เรื่อยๆครับ นะ สิบปีที่ผ่านมาครับ วันนั้นผมจำไม่ได้เลยครับว่าใครชนะ ต้องถามพอศิลวิทย์ครับวันนั้นใครชนะ จำไม่ได้จริงๆครับบอกไปเดี๋ยวมันจะผิด <laughs> อ่ะ เอาเป็นเสมอก็แล้วกันวันนั้นนะครับเอามามามาดูวันนี้ภาคสองครับ เอาละคุณครูคุณครูกับดาราครับวันนี้ มาดูคุณครูครับ ดารานั้นก็พ่อจอยครับคุณครูพ่อก้า ทับทิมสยาม นะ เริ่มตั้งแต่ เขาอังคารทัวร์ แล้วก็มาถึงจนกระทั่ง เอฟิสเตโลแล้วก็ช่วงนี้มาใช้ในสีเสื้อของเพชรหนองกี่ นะครับในการนำชื่อลงไปทำการแข่งขันที่ นะ ส่วนกลางครับ นะส่วนนกน้อยนั้นก็ชอชัดชัยครับ แม่นกน้อยนี้นี่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปต่อยกับทางด้านพลอยดาราครับหยกฟ้ามวยไทยครับ เอาให้สนุกลูก อย่าให้อายน้อง น้องเปรี้ยวก็ไหนครับเอามาให้ขอดูหน่อยครับ อ่าน้องเปรี้ยวมานี่หน่อยลูกมาน้องเปรี้ยวมาเออ โอ้เอาได้เลยแหละ น้องเปรี้ยวนี่ก็ น่าทำเอาค่ายเพชรหนองกี่ของเรานี่หักไปแล้วสองท่อนแล้วนะครับ โอ้ไม่กล้าต่อยนะครับของคุณครูนิตยานี่แข็งป๊อกเลย เอาตัวไหนมาต่อยกับน้องเปรี้ยวนี้ อย่าว่าแต่นนเรียบร้อยหมดทุกตัวเลยครับ นะสู้ของท่านอาจารย์นิตยาไม่ได้อะ แต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งเขาก็จะไปเป็นครูครับนะแจ้งด้วย นะก็อยากจะไปผูกแขนทุกๆคนครับ นะสำหรับลูกหลานชาวมวยของเรา หมดยกที่หนึ่งอะนะมีข่าวข่าวที่ไหน นะชื่นใจครับ นะอย่าง นะปีนี้นะครับนักกีฬาของเราก็คือครูเอิญครูอายครับ นะก็ได้บรรจุ นะคนหนึ่งก็ที่โรงเรียน โนสวนพิทยาคมนะครับไป นะอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านผอ.ศิลวิทย์สิทธินอก นะครับอันนี้คือความภาคภูมิใจ นะ อีกสักครู่ก็อาจจะได้เห็นครู อะอายนะจะไปเรียนในอะอายเนี่ย อะอายไปชอบไปเรียนอะไรลูก เรียนครูหรือเรียนอะไรเรา อ๋อการบัญชีอาจจะไปเป็นทางด้านการธนาคาร นักธุรกิจอ่ะเอาไปเถอะ เนี่ย ดีเหมือนกันครูจะได้ไปนั่งในออฟฟิศเย็นๆด้วยเผื่อเวลาไปหา นะส่วนอะตอมนั้นสัมภาษณ์แล้วอยากจะไปมีแฟนอยู่ที่ต่างประเทศบอกว่าอย่างนั้นอะตอมเนี่ย ยกที่สองครับ เล่นหนักๆเลยลูกเล่นหนักๆเลยเอาให้น้องได้ชมครับ มวยเชิงสูง วางขวาครับทางด้านคู่กันครับ คู่กันกับคู่นกครับ คู่กันโอ้เล่นล่างครับสับไปทั้งที่ต้นขาครับ ออกให้เยอะลูก นะน้องๆดูอยู่ นะ มวยที่ผ่านเวทีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ช่องเจ็ดช่องแปดช่องอะไรเนี่ยต้องออกเยอะๆลูก เอาแล้วก็นกโอ้ ว่าผู้ออกนกนี่ออกขวาจัดๆเลยลูก ผู้กันก็สับไปที่ล่างอะ โอ้โห แม่ลูกนี้ ฉวัดเฉวียนไปที่บริเวณใบหน้าเลยครับ แม่ลูกนี้เนี่ยทำให้ นิตยสารดาราเปรสนะของนกน้อยนี่ โอ้ยสับไปอีกแล้วสับไปอีกครับอ้าวยางเป็นยังไงครับยาง ยางเป็นยังไง สับโอ้ยเอาแล้วก็เอาจุดอ่อนจุดบกพร่องนี่ต้องดูครับ นะช่วงนี้คู่กันนี้สับไปด้านล่างไปเรื่อยๆหมดยกที่สองครับ มาแล้วครับครูเปี้ยวครับ <laughs> ครูเปี้ยวทนไม่ไหวครับต้องรีบมาบอก นะครู ครูนกครับ ทางด้านโน้นก็บอกครูกันสู้ๆครับ <laughs> เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ นะครับ นี่เมาแล้วครับบอกว่าไม่หนี ไม่ให้หนีว่างั้น โอ้ เวลายังได้ครับเวลายังได้ครับนี่เห็นไหม เราทำเวลานี่อย่างนี้นะครับก็อยากจะให้เป็นมาตรฐานในการจัดการแข่งขันชกมวยทุกครั้งอย่างนี้ครับ นักมวยมารอคณะกรรมการเนี่ย ความจริงนี่ เสร็จสักประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี้จะเป็นผลดีต่อการพักผ่อนของเรา โดยเฉพาะ นักเรียนอายุไม่เกินสิบห้าปีนี้เขาบอกว่า ต้องนอนไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ นะ ก่อนเวลานอนนี้ก็ขอให้เอาโทรศัพท์ไว้ไปเก็บไว้กับคุณแม่ก่อนนะครับก่อนนอนเอายกที่สามครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อาอายว่าก่อนนอนนี้เอาโทรศัพท์ไปไว้กับใคร มาต่อครับเอาลูกสามยกแล้วสวยหนักนี่นี่แหละครับ มวยเชิงอะ ยังไม่เห็นในเลยครับยังไม่เห็นในแต่ว่านกน้อยนี่ เขาเป็นมวยโอ้แล้วก็บอกว่ายังไม่เห็นในของมาตีเลยครับนกน้อย จับเป็นตีตี ผู้การว่าไงครับโอ้โหลูกขวางหน้า ไม่เป็นอุปสรรคเลยครับลูกขวางหน้า โอ้ครูนก นะครูนกกับครูกันเนี่ย นะ โอ้โหนี่แหละครับ มวยเชิงทั้งคู่ แต่อาวุธหลักๆนี้ ออกให้เยอะกว่านี้หน่อย เอาให้น้องๆได้ดูลูกเยอะกว่านี้เอาแล้วสับไปอีกครับเอาวางเอาแล้ววางเอาเฟนตี วางขวา โซ่อะแม่เอาหนึ่งสองนี่ ก้ำกึ่งครับ อยากก้ำกึ่งครับ นะทัพทีมสยามคู่กันนกน้อยคู่นกครับ นักธุรกิจใหญ่อาอาย อยู่ด้วยครับ นะผู้ที่จะดูแลผลผลิตของนักมวยอาอายครับ นะเป็นนักธุรกิจครับ ไม่ว่าจะอยู่ทั้งสายต่างประเทศหรือในประเทศอาอายนะต้อง ไปดูแลครับ เอาแล้วก็หมาใหญ่นะครับนกน้อย โอ้โหครูอาครูครูเอาเอาแล้วครูกันขึ้นบน โอ้นกน้อยโอ้ย โอ้โหครับแม่ เด็ด มาดูมวยที่มีชั้นมีเชิงก็จะออกอย่างนี้แหละครับ หลงเหลี่ยมเมื่อไรนี่แม่ หลงหลบหลงเหลี่ยมนี่ประตู ขวาเต็มเต็มขวาอีกอู้แหมสองเม็ดเลยลูกนี้ นกน้อยว่าไงลูกนกน้อยวางโอ้เอาละศอกขวา โอ้ ขวาอีกอ่ะ แม่ลูกตีนขวาของทางด้านครูกันนี่เนี่ย น่าเป็นอุปสรรคให้กับ ครูนกครับ แต่ครูนกก็ยังไม่ละความพยายามเดินหน้า เดินหน้าถอยไปสองก้าวเดินหน้าเข้ามาอีกเดินหน้าอีกอาวุธออกไหมโอ้โดนครูกันสับไปที่ล่างวางขวาเตะขวาครูกันครูนกสาวยาวโอ้ โอ้หมดยกที่สาม แม่ น้องเมษาดูไปดูลูกเมษาเป็นไงลูกอ่า ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยน้องเมษากับน้องกัญญาครับคู่กันครับ อันนี้น้องอะไรลูกน้องอะไรนี่ข้างๆนี่ น้องอะไรลูก น้องกะทิเออแม่ กะทินี่ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทยครับสามารถที่จะไปตีตาเกี่ยวกับเรื่องครัวอาหารไทยได้ที่ต่างประเทศครับกะทิ นะเป็นอุตสาหกรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่องอาหารไทย กะทิ <laughs> แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องอยู่ที่นักธุรกิจนะครับอาอายต้องไปทำหน้าที่แผนการต่างประเทศด้วย นะครับแล้วก็เอาน้องทุกๆคนนี้ไปอยู่ในเครือข่ายครับซอฟต์พาวเวอร์ นะคนที่ไปสายมวยก็ต้องนำไป นะใครอีก เพชรแสนพลนี่เป็นอะไรลูกนี่เอาไปมานี่ <laughs> ลูกหลานกูอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่ <laughs> เออพลอยแสนพลครับเป็นอะไรลูก โอ้เป็นอะไรก็ได้ที่ขอให้รวยเลย เดี๋ยวจะ เปิด Google ให้อีกสักหมดยกนี้จะบอกว่าเป็นอะไรที่ได้ขอให้รวยอ้าวมาต่อครับมาต่อไปครับ ยกสี่แล้วลูกอ้าวออกกับวันนี้เยอะก่อนนก ขู่นกอ้าวคู่กันวางขวาวางขวา เร็วกว่านี้ลูกเร็วกว่านี้นกโอ้เอาให้สนุกเอาให้สี่ยกสี่แล้วสี่โอ้เอาแล้วมาแล้ว ขู่นกคู่กันออกขวา เนี่ยคู่กันออกขวาขู่นก สี่ คู่กันอู้ซ้ายขวาสับ วางขวาโอ้โยนเข่าแม่ ตี โอ้ย แม่ เดินมาอีกครั้งครูนกโดนครูกันถีบถีบ โอ้หนึ่งสองสามมาครู ตี ตี จับจับตี กันโอ้ย ยังเดินเร็วครับเดินเร็วอีกไปกลับอีกครั้งหนึ่ง อาวุธโอ้ยหมัดกับทีบครับ ไม่ละความพยายามของครูนก กูกันกูนกเดินนะเตะกูก็โอ้ยเอาสายใส่ก็โอ้ แม่ จับเป็นตี โอ้โห แม่ โอ้อ้าวค่ายสอสมศักดิ์ชัยก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโอ้ด้วยความโอ้ยกที่สี่ ขอเสียงตบมือสิครับอย่างนี้ แม่ โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ต้องให้พ่อจอยกับพ่อก้าย้อนยุคแล้วครับสักยกหนึ่ง นี่ลูกหลานก็ต่อยกันอย่างนี้สนุกครับนะ ก็ นะครับนะหัวหน้าค่ายนะน้องฝ้ายนะครับนะขอสมศักดิ์ชัยครับก็ขอให้เดินทางโดยกับด้วยความสวัสดิภาพครับ นะขอบคุณหัวหน้าค่ายทุกคนนะครับลูกๆและหลานนักมวย นะครับที่มาทำการแข่งขันในศึกบาลาเนะดาวรุ่งบาลาเนะหนึ่งสองสามสี่ นะของท่านนะผู้อำนวยการศิลวิทย์สิทธิโนนะครับ นะเป็นโปรโมเตอร์ นะคาดว่าในปีต่อต่อไปนั้นจะ จัดและก็ให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะครับผมก็สัญญาแล้วว่าจะเอานักชกต่างชาตินี้มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับเอามาดูยกสุดท้าย โอ้ เหมือนกับในจอทีวีนะครับขอเสียงหน่อยครับ พอกล้าครับ <laughs> ยกสุดท้ายอ้าว ขูนกว่าไงอ้าวขูนกครับ นะต้องเปิดตารางนะสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับขูนก มาและหนึ่งสองสามออก มาสี่ห้าหก โอ้มาแล้วก็อุ้ยหนักหนักเลยหนักหนักเลย ขวาขวาซ้าย เอาเอาเก็บให้รายละเอียดครับเก็บรายละเอียดครับ นี่แหละครับลูกๆดูนะคู่นี้ก็ต่อยกันแบบคลาสสิก จับครึ่ง ขวางหน้า แทง ขวา ขวาขวา โดนหมัด เป็นตี คู่กันเสียบคู่นกตีคู่กันตี เอาแล้วครับโอ้ยเร่งขึ้นมาอย่าง อ้าว อ้าวโอ้เร่งขึ้นมาอย่างจัดจัดเลยช่วงนี้คู่นก คู่นกคู่กันว่าไง คู่กัน เออเอาแล้วคู่นกเร่งสุดๆเลยตอนนี้ผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านหรือไม่ผ่านครับ เอาขึ้นมาแล้วโอ้โหครับมวยคู่นี้สุดๆครับทั้งคลาสสิกทั้งสนุก ดูแล้วน้องๆทุกคนนะเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างอะ ทีมสกัด นะโอ้ลูกทีมครับทำลายจังหวะคู่นกคู่กัน โอ้เป็นสุดยอดแม่คู่เลยครับโอ้ยกสุดท้ายโอ้ย เจ็บคอไปเลยครับ รอบนี้เจ็บคอไปเลยครับ ท่านที่หนึ่งครับ ท่านที่สองครับมาดูว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับ เอียงไปทางด้าน ขวามือครับโอ้ น้องกันครับหรือทับทิมสยามครับ